ข้าวกข43เหมาะกับผู้ที่เป็นเบาหวานทำไมคนที่เป็นเบาหวานต้องกินข้าวกข43ข้าวเป็นคาร์โบไฮเดรตที่เป็นแหล่งพลังงานให้แก่ร่างกายนะคะ คนไทยก็นิยมกินข้าวอยู่แล้ว ข้าวกข43เป็นสายพันธุ์พิเศษ กว่าสายพันธุ์ข้าวชนิดอื่นๆนะคะ วันนี้จะมาบอก 3 ข้อ ข้อ 1 ข้าวกข43มีน้ำตาลที่น้อยนะคะ ค่าดัชนีน้ำตาลที่ต่ำข้าวกข43มีน้ำตาลอยู่ข้าวกล้องมีอยู่ 5 และข้าวขาวกข13มีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำกว่าข้าวทั่วไปนะทำให้ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้นะ2ใยอาหารที่สูงนะคะ ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่ร่างกายนะ จึงเหมาะกับผู้ที่เป็นเบาหวาน 3 รู้สึกอิ่มนานนะคะ มีคุณสมบัติพิเศษทำให้เราอิ่มได้นานกว่านะเป็นหนึ่งในทางเลือกสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวานนะคะ หรือผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักนะคะ ชอบสาระดีๆแบบนี้ฝากติดตามเพจ ทานหวานได้สุขภาพดีบายโค้ชนิตยา